วันนี้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรการเมืองข้างในกันบ้างคุณผู้ชมมีกระทู้ถามสดด้วยวาจาแล้วก็เป็นกระทู้ที่เดือดนะเพราะว่าฝั่งของก้าวไกลเนี่ยเขาถามเรื่องการถือครองคอนโดของชาวต่างชาตินะคะคุณสุพนัท มีนชัยนันท์ค่ะถามท่านนายกอยากจะถามท่านนายกว่าตอนที่ครม.มีมติวันที่ 18 มิถุนายนน่ะที่คุยกันน่ะว่าให้ต่างชาติถือครองคอนโด 49% มาเป็น 75% แล้วก็จะมีการขยายเวลาให้ต่างชาติเรียกว่าการเช่าทรัพย์อิงสิทธิ์นะคะจาก 30 ปีเป็น 99 ปีเนี่ยและนายกก็ไม่มาตอบและอยู่ดีๆก็ให้คุณชาดาช่วยมหาดไทยมาตอบแทนสิ่งที่อยากจะสื่อคือขอให้มหาดไทยเนี่ยไปทบทวนได้ไหมการกำหนดระยะเวลาโดยเฉพาะทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยและการที่นายกไม่เป็นประธานการประชุมแล้วมาให้คุณภูมิธรรมมาเป็นประธานประชุมครม.ตอนนั้นนะเพราะอะไรนายกกลัวโดนคอรหาหรือเปล่าว่าเอื้อผลประโยชน์ให้กลุ่มทุนในธุรกิจเดิมที่ท่านเคยเป็นอดีตผู้บริหารหรือเปล่าเขาถามแรงนะคะคุณผู้ชม แล้วเขาก็พูดนะบอกว่าการที่ครม.ให้มหาดไทยไปแก้กฎหมายคุณถึงขั้นที่ระบุกันชัดเจนตอนคุยกันเลยนี่ อย่างแก้ทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยแก้จาก 30 ปีเป็น 99 ปีต้องไปแก้พรบอาคารชุดจากต่างด้าวถือจาก 49% เป็น 75% แปลว่าอย่างเงี้ยครม.มีธงอยู่แล้วใช่ไหมว่าอยากจะแก้กฎหมายนี้เพราะนี่มันไม่ใช่แค่การศึกษาแล้วแหละมองว่าครม.ต้องทราบอยู่แล้วว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันดีไหมเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมสิ่งที่กังวลคือปัจจุบันน่ะต่างชาติถือครองคอนโดประเทศเรานะคะแค่ 16% เองบางโครงการชนเพดาน 49% แล้วคุณจะแก้จาก 49 เป็น 79% ทำไมเนี่ยเอาความเสี่ยงของประเทศไปแลกทำไม
เป็น 75เป็น75
75 ทำไมเนี่ยลองฟังเสียงก่อนค่ะ
ที่สังคมกังวลมากๆเกี่ยวข้องกับอนาคตของประเทศไทยและคนไทยทุกคนในฐานะที่ท่านนายกเป็นหัวหน้าครม.เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาเป็นอดีต CEO บริษัทอสังหาริมทรัพย์เคยขายคอนโดมาก่อนยอดขายก็ดีเยี่ยมต่างชาติก็ซื้อเยอะ ท่านน่าจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ท่านไม่มาตอบไม่เป็นไรครับผมขอถามท่านรัฐมนตรีชาดาแทนก็ได้ปัจจุบันต่างชาติถือคอนโดทั้งประเทศแค่ 16% มีเพียงแค่บางโครงการเท่านั้นที่ถือชนเพดาน 49% ส่วนใหญ่แล้วถือไม่ถึงเราจะแก้จาก 49 เป็น 75 ทำไม ท่านเอาความเสี่ยงของประเทศไปแลกเพื่อจะช่วยบางโครงการขายโครงการได้มากขึ้นหรือไม่ และรู้ไหมครับว่าการถือทรัพย์การถือกรรมสิทธิ์คอนโดไม่เกิน 49% ท่านรู้ไหมครับว่า 49% เขานับกันแบบไหนและคำว่าทรัพย์อิงสิทธิ์ 99 ปีต่างกับค่าเช่าการเช่า 99 ปีอย่างไรและทำไมต้อง 99 ปีขอให้ท่านรัฐมนตรีอธิบายเพื่อพิสูจน์ว่าตัวท่านที่นั่งอยู่ในครม.มีความรู้เกี่ยวกับอสังหาหรือไม่และท่านชี้แจงที่มาที่ไปของมติครม.นี้นายกหายไปไหนใครเป็นต้นคิดใครเอาเรื่องเข้าครม.และทำไมต้องรีบร้อนอยากจะแก้กฎหมายโดยเร่งด่วนเช่นนี้ครับ
อืม คนที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้นี้แทนคุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคือในรายละเอียดเนี่ยคุณชาดาก็ยังไม่ได้ลงลึกมากนักเพียงแต่บอกว่ายังอยู่ระหว่างการศึกษาแต่ยืนยันได้เลยว่าจะไม่ยอมขายชาติให้ชาติไหนมาครอบครองประเทศไทยมาเดินกลางไปทั่วโดยที่คนไทยไม่มีสิทธิ์เข้าไปมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะลองฟังคุณชาดาที่ตอบกระทู้ของพรรคก้าวไกลครับ
ค่ะ
ผมเองก็คงไม่ยอมให้ชาติไหนมาครอบครองประเทศไทยแล้วเดินก่างไปทั่ว <laughs> โดยที่คนไทยไม่มีสิทธิ์เข้าไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องมาศึกษาในแง่ของเศรษฐกิจในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เราจะทำอย่างไรนะครับแล้ววันนี้โลกมันก็โลกาภิวัตน์นะครับวันนี้การเคลื่อนที่ของกลุ่มทุนนั้นมาไวไปไวทุกคนก็หาประโยชน์จากเงินทุนของต่างชาติเหมือนกันในเรื่องของเศรษฐกิจมันต้องทำแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปยกที่ดินให้ใครนะครับผมเรียนด้วยความเคารพผมเองก็คงไม่ยอมนะครับใครก็คงสั่งผมไม่ได้แต่มันต้องเอามาดูเพราะว่าหลังจากที่ท่านบอกว่าให้ไปแก้กฎหมายก็คือหมายถึงมันมีหลายเรื่องอย่างที่ตอนนี้เราจะแก้กันเรื่องพรบจัดสรรที่ดินนะครับเรื่องนิติบุคคลอะไรมากมายผมก็ยังบอกว่าให้ทำให้ศึกษาให้มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่เราจะเล่นอย่างไรแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่เรื่องของการ
ฉะนั้นยังอยู่ระหว่างการศึกษา
ค่ะ
ยืนยันไม่ยกที่ดินไม่ขายชาติอย่างที่มีข้อกล่าวหาแน่นอน